ฤษีเณร เจ้าคุณธงชัย บวงสรวงรูปหล่อพญาช้างธงชัยคชศิลป์ มอบให้สภ.ช้างใหญ่ 8 ตุลาคม 2563 ภายในอาสมฤษีเณร ธาตุพุทธคุณ ที่อาสมฤษีเณรธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ปทุมธานีบางปะอิน อาจารย์ฤษีเณรธาตุพุทธคุณ ได้เดินทางไปยังสภ.ช้างใหญ่ หมู่ที่ 3 อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อทำพิธีเปิดและบวงสรวงรูปหล่อพญาช้างธงชัยคชศิลป์ที่จัดสร้างโดยมูลนิธิพลังพุทธคุณ มอบให้สภ.ช้างใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสภ.ช้างใหญ่ และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทั้งตำรวจและประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพญาช้าง รุ่นพญาธงชัยคชศิลป์เพื่อนำไปแจกให้กับผู้ร่วมงานและตำรวจในสภ.ช้างใหญ่ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและช่วยคุ้มครองในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นเนื้อทองคำจำนวน 9 เหรียญสำหรับผู้สนับสนุนในงาน เนื้อเงิน 30 เหรียญและเนื้ออาปาก้าจำนวน 500 เหรียญ โดยมีรายนามทั้ง 9 ท่านได้แก่พลตำรวจโทอัมพล บัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีนราเดช ทิพย์รักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พันตำรวจเอกมนัส อัดโดดดอน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรช้างใหญ่ พันตำรวจเอกสถิต สังประภัย ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรมหาราช นางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล สส.เขต 3 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายเอกพล จุธานพรัตน์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายเฉลิมชัย สะบัว นายอำเภอบางไทร และนายวันชัย จุธานพรัตน์ นายกเทศบาลปราสาททอง ทั้งนี้มีพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าประคุณสมเด็จธงชัย กรรมการเถระสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกร่วมกับพระสงฆ์เกจิชื่อดัง หลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์แคแถว หลวงปู่ตี วัดดอนนิมิตร จังหวัดชัยนาท และอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ โดยบรรยากาศในงานมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ข้าราชการ และพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยมีฝนตกหนักตั้งแต่เช้า จนเริ่มพิธี ฝนก็หยุดตกสร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้ร่วมเป็นอย่างยิ่งขอขอบคุณที่มาข่าวจากแนวหน้า ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ